เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ หลายๆคนเนี่ยเคยถามกันมานะครับว่าเซตแมวเนี่ย ทำยังไงถึงจะแรงทำยังไงถึงจะดี วันนี้จานแจ็ค WineNight Gamer มีเซตการตีกระดูกวิญญาณที่ดีที่สุดในเกม เรียกว่าเป็นเซต meta ที่ top เซิร์ฟใช้กันอย่างแพร่หลายครับ มีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อ่ะกลับมาอยู่กับการ ดูเซตกาล่ากระดูกวิญญาณนะครับ น้องเหมียวแมวจูชิงนั่นเอง หนึ่งในตัวละครที่ใครหลายๆคนถามเลยว่ามันตีเบาตีไม่เห็นแรงเลยทำไมคนเขาถึงเลือกตีกระดูกวิญญาณกันอย่างแพร่หลายอ่ะ เดี๋ยวมาดูเซตกันนะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง เซตการตีกระดูกวิญญาณที่ดีที่สุดในเกม ย้ำนะครับ นี่คือเซตที่ดีที่สุดในเกม เป็นเซต meta ครับ สายควบคุมครับ ใช้หัวอู่มา buff นะครับ ใช้สูตรขาว ใช้ท่านอาถังซาน ใช้ถังห้าว ใช้มารอสูร และตัวพระเอกตัวหลักเรียกว่าเป็นตัวไฮไลท์ของเราเลยนะ ก็คือจูชิงครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของวงแหวนว่าเขาใช้อะไรกันบ้างนะ ที่เราจะสามารถปั้นตามได้นะ บอกได้เลยว่าตัวนี้เซตแรงมากนะครับ สำหรับจูชิงนะครับ ตัวนี้เนี่ยพลังหนึ่งล้านเลยนะ สำหรับวงแหวนที่ แนะนำจะใช้นะครับ ก็จะเป็นด้วงด้วงนกด้วง ไฮไลท์ของการที่เราเล่นสายนี้คือการสายเก็บ stack ในการตี ช่วงแรกๆอาจจะดูเบาลงไปบ้าง เมื่อไหร่ที่เก็บ stack ทุกอย่างเต็มแล้วบอกเลยเลยว่า damage ขึ้นพรวดพราด โอ้โห เลือดนี่ไหลเป็นน้ำเลยครับ บอกเลย อันนี้จานบอกเลยนะ สุดยอดมากสำหรับไฮไลท์ทักษะวิญญาณที่หนึ่งรูปแบบด้วงนะครับ คือการโจมตีหลังจากการใช้ทักษะนี้แล้ว จูชิงเนี่ยจะได้รับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นจาก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเก็บได้สูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับทักษะที่หนึ่งนี้ ทักษะที่สองครับ คือจูชิงเนี่ยโจมตีเมื่อจบการความเสียหายที่สร้างของพลังโจมตีพื้นฐานเราแล้ว จูชิงจะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นอย่างถาวรนะครับ ห้าจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุดคือ ยี่สิบ เท่า ดังนั้นมันจะได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์โดยประมาณนะครับ แล้วก็ทักษะวิญญาณที่สี่ครับ ที่เป็นสายเก็บ stack เหมือนกันเลย จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองนะครับ อย่างถาวรเลย สามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ stack ได้สูงสุดคือ สิบห้า stack เลย และยิ่งเราอัพวงแหวนมากขึ้นเท่าไหร่ มันยิ่งแรงเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น อย่างวงแหวนนี้สามารถเก็บได้ สิบห้า stack stack ละ ห้ จุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ซึ่งมันแรงมากๆนะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยทำไมคนถึงเลือกแมวในการตีกระดูก เพราะการตีกระดูกมันใช้เวลานาน ซึ่งการเก็บ stack พวกนี้ใช้สัก สามสี่ turn ก็เก็บครบหมดแล้วนะครับ ส่วนทักษะที่สามเราจะเลือกเป็นนกนะครับ ทักษะนี้เนี่ยเมื่อเราโจมตีไปแล้ว หากว่าเราโจมตีติด critical เราจะโจมตีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้งในรอบรอบนั้นนะครับ นี่ก็คือความลับในการเล่นเซต ส่วนวงแหวนที่ สี่ และ ห้า ก็จะเป็น ป่องหางใหญ่และป่องหางเล็กครับ เรื่องคิและเรื่องของการเจาะเกราะนั่นเอง ถือว่าเป็นเซตที่ perfect มากเลยนะครับ ส่วนกระดูกวิญญาณก็ใส่เป็นเซตผีเสื้อสี่และนกหนึ่ง ถังห้าวครับ ถังห้าวเลือกใช้เป็นวงแหวนป่องทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับอันนี้อาจารย์อยากแนะนำว่าให้เป็นป่องหางใหญ่มากกว่านะ มันจะช่วยให้ จูชิงเนี่ยโจมตีได้แรงมากขึ้น มันจะแชร์ damage ให้คนที่มี damage สูงสุด สาม คนในทีม จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่า so far so good สุดๆเลยแหละ แล้วก็วงแหวนทั้งหมดนี้ครับ โดยวงแหวนหลักๆของถังห้าวที่จะช่วย buff ให้จูชิงได้ก็คือทักษะที่สองนะ ถังยี่หัวครับ ให้ใช้เป็นกิเรน กิเรน กิเรน แล้วก็เป็นดอกไม้ ช่วยให้เราใช้เกจได้มากกว่าที่เรามีอยู่ โดยการเสียสละเลือด และการใช้ทักษะหนึ่งเป็นรูปแบบกิเลนเนี่ย จะทำให้ อาถังซานสามารถล้าง debuff ได้ สมมติตัวหลักเราติดมึนอะตีกระดูกวิญญาณเจออยู่แล้ว ตัวสร้างมึนอะสร้างมึนให้เราแบบโอ้โห stun อยู่นั่นแหละ ตัวนี้สามารถล้าง buff ให้ได้ทั้งทีมเลย โอ้โห so far so good สุดๆนะครับ แล้วก็เป็น buff damage ให้กับทีมได้อีกด้วย หัวอู่ครับ หัวอู่ให้ใช้วงแหวนนะครับ เป็น งูแมงมุมแมงมุมแมงมุม ทักษะที่โดดเด่นเลยคือทักษะที่สี่ครับ ที่จะเพิ่มความเสียหายให้กับตัวละครที่เราเลือก หกสิบสี่จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เยอะมากๆนะครับ เราก็เลือกให้กับจูชิง จูชิงก็โจมตีอย่างเมามันได้เลย วงแหวนอันนี้ก็จะเป็นสายควบคุมครับ อ่า มานาศูนย์ครับ ให้ใช้เป็นดอกไม้ ดอกไม้ กีเรน กีเรน หรือว่าใครจะใช้เป็นดอกไม้ ดอกไม้ กีเรน แล้วก็ดอกไม้ก็ได้นะครับ มันจะช่วยในเรื่องของ stack damage โดยส่วนใหญ่แล้วมานาศูนย์ที่เอาอันนี้ไปอ่ะ จะเน้นทักษะที่หนึ่งที่ช่วยสร้างเกจและเร่ง turn ทักษะสองที่ช่วยเพิ่มความอึดความถึกให้กับทีมนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ สูตรขาว ตัวนี้เป็นตัวสายเร่ง turn ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับคนที่จะเล่นในการตีกระดูกวิญญาณต่างๆ เพราะว่าตัวนี้จะช่วยเพิ่มความเสียหายให้กับทีมมากขึ้น นะ สบายมากๆ วงแหวนที่ใช้จะเป็นด้วงนกด้วงด้วง หรือว่าจะเป็นด้วงนกนกด้วงก็ได้นะครับ ส่วน stat จูชิงที่อัพนะครับ นี่ ตัวไฮไลท์เราให้เน้นไปทักษะอันที่สี่นะครับ stack ที่สี่คือเพิ่มความเสียหาย critical stack ที่สามคืออัตรา critical ความจริงสามไม่ต้องอัพก็ได้ แต่ว่าอยู่ที่ทีมเรามีเรื่องอัตราคีมากแค่ไหน ติดไม้ไปเล็กน้อย แต่สี่ต้องอัพให้เยอะๆนะครับ เวลาเราคีตีนึงจะโจมตีทีแบบ ขนหัวลุกกันเลย อ่ะ เมื่อเราได้ทั้งทีมครบถ้วนจำนวนความแล้ว เดี๋ยวเราก็จะลองไปตีกันดูนะครับ ด้วยเซตที่ดีที่สุดในเกมเซตนี้ ไปดูกันเลยครับ อ่ะ เมื่อเรามาตีนะครับ ทักษะที่ล็อกนะครับ เราจะล็อกทักษะนะ เป็น auto นะครับ อ่ะ หัวอู่ให้ใช้ทักษะที่สี่ครับ ถังยี่หัวไม่ต้องล็อกนะครับ ที่เหลือเราล็อกเลย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ คือจู่ชิงเนี่ย ไอจู่ชิงจะได้ damage สูงสุดแรงมากขึ้นเนี่ย จากการที่หัวอู่เตะธรรมดานะครับ การใช้ทักษะธรรมดาปกติของหัวอู่เนี่ย จะช่วยให้ฝ่ายตรงข้ามรับความเสียหายเพิ่มมากขึ้น นี่ครับ หัวอู่ใช้ stack เก็บนะ เราพยายามให้ stack ทางด้านของตาสัญลักษณ์โลกันเนี่ย ให้ได้ครบทุกคนนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยล็อกทักษะให้จู่ชิงใช้เฉพาะทักษะที่หนึ่ง นี่ครับ แล้วก็เราก็เล็งไปที่ตัวละครที่ทำให้เราติดมือได้ก็คือหมาขาวนะ นี่ครับ หัวอู่เตะจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามรับความเสียหายเพิ่มมากขึ้น นี่ครับ เป้าหมายเนี่ยรับความเสียหายจากเราเพิ่มมากขึ้นนะ เราก็รีบตีเลยครับ มันติดเกาะ ติดเกาะ ติดเกาะ damage ที่เราสร้างได้จะเยอะมากๆนะครับ อุ้ยเราติดมือครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ อ่า ตาโลกันครับ ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ตัวเดียวที่ยังไม่มี เฮ้ย หัวอู่จะตายครับ แต่ว่าสูตรขาวเราตายไปแล้ว เพราะว่าในที่เนี้ยตัวละครเราเวลต่ำนะ สูตรขาวเขาได้ตายนะครับ ไม่เป็นไร สูตรขาวไม่ตายแล้วก็ยัง มีตัวอื่นอยู่นะ นี่ เราก็ล็อกให้ทุกคนเนี่ยสร้าง damage ให้กับ buff ต่างๆทุกอย่างนะ ให้กับจูชิงทั้งหมดเลย เลือกไปที่จูชิง แล้วก็เลือกไปที่ตัวละครฝั่งตรงข้าม ให้ค่ามัน นี่ครับ แล้วก็ นั่งดูการเล่นได้เลย อ่ะ ตอนนี้ stack เต็มแล้วครับ ให้เปลี่ยน auto จูชิงเป็นทักษะข่วนครับ คือทักษะที่หนึ่ง ไม่ต้องให้ใส่ตาสัญลักษณ์แล้ว เพราะว่ามันเต็ม เราก็ข่วนโจมตีไปเลยครับ เซตนี้สบายครับ เล่นง่ายและโคตรแรงนะ แต่ว่าจูชิงต้องถึงหน่อยนะครับ แนะนำว่าจูชิงต้องอย่างต่ำสองดาวแดงนะ อันนี้เราเพิ่งเข้ามาแป๊บเดียวนะครับ ดู damage ที่ทำไปได้ ไวโพด มา เรามาลองอีกสักหนึ่งสนามครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้เป็น auto ไปเลย เราก็เลือกศัตรูตัวเดียวไปเลยก็ได้นะ ความจริงอะ ตัวที่เหลือมันโดนถังห้าวตบอยู่แล้วครับ นี่ครับแล้วก็ข่วนสร้าง damage นะถ้าในด่านถ้าด่านต่ำกว่าด่านสี่เนี่ยแล้วสูตรขาวเรายังอยู่ได้มันจะช่วยให้เราสร้าง damage ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ จากความสามารถของสูตรขาว นี่ครับเหลือตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวแล้วเราล็อกทักษะให้เป็นทักษะที่หนึ่งครับ
幽冥影相连。
นะครับจูชิงข่วนสบายๆครับนี่ตีตัด passive ครับ เร่ง turn ไปจูชิงก็ควรควรครับ นี่ขนาดสัญลักษณ์ไม่เต็มนะเนี่ยนี่สบายครับเซตนี้นะ นี่เพิ่งมานะครับ damage แล้วก็ เรียกง่ายๆครับ stack ยังไม่เต็มด้วยซ้ำ
我将是你最后。
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับจูชิงสายเก็บ stack เรียกหรือเรียกว่าเซตตีกระดูกวิญญาณที่ดีที่สุดในเกมนะ สมคำร่ำลือเลยหลายๆคนเนี่ยลองกดไปดูเวลาเขาตีนะเซตนี้ครับ มีแต่เซตนี้ทั้งนั้นณตอนนี้นะ ยิ่งในตอนนี้เสี่ยเย่โดน nerf จูชิงในการล่ากระดูกวิญญาณเนี่ยกลายเป็น number one ไปเลย นี่คือตัวละครที่แนะนำในการเอามาปั้นจริงๆนะสำหรับการตีกระดูกวิญญาณนี่คือหกตัวที่ the best มากๆ แต่ว่าตัวที่หายากหน่อยอาจจะเป็นถังห้าวกับถังยี่หัวที่หายากนะครับนอกนั้นน่าจะเปิดกันได้ค่อนข้างง่ายจูชิงแนะนำว่าควรสองดาวแดงและวงแหวน ห้าหมื่น ปีนะครับถึงจะพอเห็นผลเห็นอะไรได้ดีมากนะเพราะว่าถ้าต่ำกว่านี้เนี่ย damage อาจจะไม่ถึงนะครับแล้วก็ในที่นี้เนี่ยความแรงของมันจะขึ้นอยู่กับพวกกระดูกวิญญาณด้วย กระดูกวิญญาณเซ็ตคุณครบไหม กี่ดาวของดีไหม มันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างครับหลายๆคนปั้นมาแล้วมันก็ยังไม่เห็นแรงเลยครับพี่มันต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยเยอะนะแต่ว่ามันคือเซตที่ปั้นไปแล้วสุดท้ายท้ายสุดมันคือเซตที่ดีที่สุดจริงๆและแรงสุดๆจริงๆข่วนที damage โอ้โหพุ่งเป็นสิบล้านได้บางคนแหวนแสนปีแม่เจ้าแรงอะไรขนาดนั้น อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเซตแนะนำการตีกระดูกวิญญาณที่ดีที่สุดน้องจูชิงนะครับหากมีอันไหนข้อมูลผิดพลาดไม่ตกหล่นไม่ครบถ้วนประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากใครดูแล้วชอบใจอย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าต้องขอขอบคุณน้องเต่านะที่มี ไอ ดี ดีๆอย่างน้องจูชิงห้าดาวแดงเซตเทพๆแบบนี้ให้เราได้มารีวิวนะครับขอบคุณมากจริงๆไว้พบกันใหม่คลิปหน้ากับคอนเทนต์หน้านะครับ บ๊ายบายครับ
我会一直等着他，等到他不再逃避的来。